สวัสดีครับผม
ครับ พ่อแมวนะคะ
จั่งใดหายหน้าหายตา
หน้าหายตา
ไปทางใดมาทางใด
โค้งสุดท้ายเลยเพราะว่า
สุดท้าย
ตามโค้งสุดท้ายรอบเดียว
คือเดินสายหากินทางใด
ครับ
บ่ค่อยมีเวลาหลวงพ่อ
บ่ ไปเฮ็ดอิหยังเกี่ยวหญ้าให้งัว
ผมก็
มันมาแล่นผ่านมาหยังซั้นน่ะ ห้วยทับทันก็บ่สั่งมาให้มันเรียบร้อย
ผ่านมาหานี้นอกตลาด
เออผ่านมาหั้นนั่นน่ะ
เอาโชคทางลาภบ่เนี่ย
โชคลาภ อ่า บางคนก็พี่น้องก็ว่าฝันจั่งใดก็โทรมาหาพ่อก็หลายหลายอยู่
ตัว
แต่ว่าเว้าเรื่องว่าฝันนี่ฝันดีบ่ฝันดีอยู่ดอก
ออกออกมา
เออ เพราะว่าปู่เพิ่นมาให้ตัวนี้ปั๊บก็มาฝันว่าได้ฆ่าคนอยู่เดะงวดนี้
โอ้โห
พอดีมีพี่น้องเพิ่นมาจากทางไกลนำพ่อสิเว้าความฝันให้ฟัง มาเพิ่นก็มาฮอดค่ำมืดแล้วเพิ่นสิมาพักอยู่ห้วยทับทันก่อนเพิ่นจั่งสิเข้ามา
ครับ
พอดีเขาก็เลยว่ามานั่งจ่มปากจ่มคอยกมือใส่หัวนะ
อืม
เด้อปู่เอ้ยบ่เคยเห็น ได้เบิ่งแต่ในคลิปใน LINE ดั้นด้นมามืดค่ำลูกหลานสิพักขอพักอยู่นี่ก่อนเด้อ คันสิมีโชคมีชัยอีหลีมาฮอดปู่ก็ให้ได้โชคได้หมานเด้ว่าซั้น ถ้าบ่พอสองนาทีมีคนขายลอตเตอรี่มันบังเอิญจั่งใดเขาว่า เขาเชื่ออีหลีเขาเว้าขนขนตัวเขาลุกเขาว่า มามันมันมันเหลืออยู่สี่ใบเอามาเจาะจงคล้ายๆมันมาเจาะจงให้เขา
ครับ
เขาก็เอาเลยทั้งสี่ใบ
อืม
ที่แรกในใจเขาเขามักเลขสามตัวนี่เขามักแปดสี่สี่
แปดสี่สี่
แปดสี่สี่
แต่มันบ่มีมันมีมันเหลืออยู่แต่เจ็ดสี่สี่กับเก้าสี่สี่
โอ้ แปดสี่สี่บ่มี
อ่าตื่นยามเช้าเขาก็ได้เข้ามาเขาก็ว่ามันบังเอิญ เขาก็มาแบ่งให้พ่อนี่สองใบไว้
อืม
เขาก็เฮ็ดธุระแล้วหยังแล้วก็บ่มีรถออกไปเขาก็สิกลับก็ให้หมู่เพิ่นเอารถเจ้าของนี่ล่ะไปส่ง ว่าบ่ต้องเสียค่าน้ำหมอกน้ำมันดอกไปส่งได้ มาตอนแลง นี่ล่ะฝันว่าได้ฆ่าคน
เปิดตู้
ฆ่าได้เอาตีนเหยียบไว้นะ
อ๋อ
ก็เลยว่ามันสิเป็นนำอันโตเพิ่นเอาให้ไว้นี่บ่มันจั่งฝันจั่งซี้
อืม
เหยียบไว้แล้ว
อืม
ขาเหยียบไว้แล้ว
นั่นแหล้ว
เหยียบไว้เลย
มีดมีดน่ะบ่ได้ถอดออกยังเสียบคาท้องมันอยู่
เสียบนี่นะ
บัดนี้ว่าเห็นมันดิ้นคอพัดเอาตีนนี่ไปเหยียบไว้ บัดนี้มีผู้หญิงร้องแล่นมาพอแล้วพอแล้วบ่แม่นมันตายแล้วบ่นั่นสิไปซ้ำหยังแท้ว่าซั้น
ครับ
เจ้าของเพิ่นว่ามาแนมเบิ่งมือว่าเลือดอิหยังก็บ่มีติดกูนะกูสิฟ้าวหยับออกจากนี่ก่อน
อืม
ย้านตำรวจมาอยากอายคน ในความฝัน
ครับ
อ่าพอดีมันก็มาเข้ากับเลขที่ปู่ให้ เลขงวดนี้ ในนิมิตฝันคืนก่อนนี่เพิ่นบอกว่า ถ้ามันบ่มาแปดสี่สี่ก็ให้ลงกันแต้มหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม
ก็สิเป็นแปดสามสามบ่
โอ้
แปดสามสาม
โอ้นั่นแปดสี่สาม
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
เออนี่นะเลขเพิ่นใช่ละนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ตัวนี้ตั้งแต่ต้นงวดละ
ครับ
ต้นงวด
อ่าเพิ่นให้แปดนี่สี่สี่
แปดสี่สี่ แปดสี่สาม
นี่นี่เลขล่างเพิ่น
เจ็ดสามเจ็ดสี่
อ่า เลขล่างนี่เพิ่นก็บัดเพิ่นสิไปเพิ่นบ่ได้เขียนให้ดอกเพิ่นบอกว่าคันมึงอยากซื้อให้มึงซื้อเอาเจ็ดสามเจ็ดสี่
ครับ
อืมแต่ว่าเจ็ดสามนี่มันออกไปแล้วล่ะออกลาวนี่
เจ็ดสามสามเจ็ด
มันออกไปแล้วนี่
ครับ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วมันก็ยังแต่ตัวนี้บัดนี้ในคำฝันนั่นเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้สี่จังได๋ก็มา
สี่
สี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะนี่เพิ่นก็เลยบอกว่าคันแม่นมันกินกันก็กินกันแต้มหนึ่งเด้อให้เอาตัวนี้ออกแต้มหนึ่ง
จังไหนก็มา
ครับ
แปดสี่สาม
เออ เออมันก็เลยสิว่าสิเป็นแปดสี่สามบ่คือว่าเลขมันก็บ่หลายโตกับมันมาอยู่จำนวนตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ตัวเดียวกันสี่สี่คือกัน
อ่านี่บัดนี้เพิ่นมาให้คืนหลังนี่
เจ็ดสี่สามกับสี่สี่
เจ็ดสี่สามสี่สี่
อืมนี่เลขงวดนี้แม่นสิไปออกอยู่ไสก็ไปบ่สูง
อืม
อืม
ไปบ่สูงเพราะว่าเลขนี่มัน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 แล่นขึ้นแล่นลงอยู่นี่เพราะว่าได้ก็คนมันขาอยู่ต่ำๆพุ่นนะว่าคือว่าเลขไปบ่สูง
เหยียบไว้พร้อมบ่พ่อ
สี่มาแน่นอนเลขงวดนี้ถ้าแม่นมันบ่ออกแปดสี่สี่มันก็สิออกเจ็ดสี่สามกินกันแต้มหนึ่งเพราะว่าในในนิมิตฝันที่เพิ่นมาบอกนี่
ขาตายบ่ขาตายบ่
ตายเด้
ตาย
ล้มลงบ่ดิ้นบ่ดองได้เอาตีนเหยียบไว้อีกแต่ว่ามีดบ่ได้ถอดออก
อืม
อืมแสดงว่ารู้แล้ว
เออ
สักไว้แล้วบ่
คนมันหลายนะว่าจังมีงานอิหยังไปนั่งหม้องใดมันก็นำถือมีดย่างนำสิฆ่าเฮาให้ได้คันบ่ฆ่ามันก่อนมันก็ต้องฆ่ากูตายบัดนี้มันมีผู้หญิงแล่นฮ้องมาเลยพอแล้วพอแล้วอย่าไปซ้ำหลายมันตายแล้ววะเพิ่นว่าก็สิว่าจังใดก็เลขสี่แล่นหาหมู่นะเลขสี่มันแล่นหาหมู่แล้วมันสิแล่นจับคู่ล่ะมาแท้อีหลีบ่เชื่อ
แล้ว
ครับ
อืมถ้ามันบ่มาตัวนี้จังใดมันก็มาถ้าบ่มาแปดสี่สี่มันก็ต้องมาแปดสี่สาม
โอ้
อืม งวดนี้
อันนี้ก็บ่หลาย
บัดนี้ก็ใจเพิ่นดีใจดีส่ำเดะบ่ร้าย
โอ้
บัดนี้มีผู้หนึ่งมานำเพิ่นนี่ก็หลังกล้องคือก็ได้กินแต่นำลูกนำหลานคือเก่าหั้น
ครับ
อืมคำมั่นใจอยู่ในโตเจ้าของนี่แหละแต่ว่าสิรอเบิ่งบัดห่าเพิ่นสิมาว่าจั่งใดนะมีอยู่ดอกคำที่มั่นใจให้พี่น้อง
ครับ
สิเดี่ยวให้ซ้ำงวดนี้
โอ้
มั่นในใจเจ้าของเลยล่ะ
โอ้ มั่นใจเจ้าของ
เออแต่หม้องอื่นเขายังหารกล้าพันธงพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่นี่
ครับ
ให้พ่อแมวพันธงเบิ่งแหน่จักร้อยเปอร์เซ็นต์นี่บ่เอาหลายปานนั้นดอก
รอบหนึ่ง
ครับ
อืมก็อยากรู้คือกันหมู่เฮาก็อยู่ในศีลกินในธรรมเขาก็อยู่ในศีลกินในต้นไม้ดอกวะเขาหาต้นไม้ซุมื้อบ่ว่าเขาดอกพ่อก็คิดว่าพ่อเฮ็ดความดีเฮ็ดบุญกุศลมาหลายเติบอยู่
ครับ
ถ้าว่าบุญญาบารมีสิ่งใดที่พ่อเฮ็ดพ่อทำเอาไว้ยังมีหลงเหลือเพิ่นก็คงนำช่วยเฮาเออเฮ็ดหยังก็คงสิให้พี่น้องได้กินได้อยากอยู่หวาโอ้ยงวดนี้เจ้าระวังนี่เนี่ยระวังมันสิดึงตัวนี้ขึ้นมาไว้นี่ได้
อืม แปดสี่สาม
เท่านี้ล่ะเลขบ่หลายโตก็เคยบอกพี่น้องทุกทุกเที่ยวอ่า เอฟ ซี ก็คือสิได้เบิ่งได้รู้ได้ยินเสียงเพราะว่าเลขอยู่นี่ก็บอกย้ำอยู่ตลอดถ้ามักก็ซื้อเออบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เออถ้ามักก็เบิ่งกันถ้าแต่ละงวดเลขเขียนเลขมันยัง
ค่ะแนวทางของพ่อแมวนะคะเอฟซี
เออซื้อก็ซื้อพ่อหารเลยว่าคันพ่อเฮ็ดจังซั่น
ค่ะก็ พ่อแมวปล่อยให้แล้วนะคะสองตัวสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ
พ่อบ่ให้พลาดพ่อมัก แต่พ่อเห็นพ่อบ่มักเป็นคน
ถ้าแอดมินได้มาอีกรอบโค้งสุดท้ายก็จะตามให้อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
คือบ่อยากให้พี่น้องอยากหลาย ทอง
ค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ไกลนะคะ
อ่าเงินทองเฮาทุนเฮามันน้อย
จากสังขะมาศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมเนาะไกลพอสมควรนะคะหลาย
มีห้าร้อยไปซื้อมาเก็งพัน ลูกหลานแต่กินบ่มี
เป็นร้อยกว่ากิโลนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ในคลิปนี้นะคะแอดมินนะคะก็ให้
เออเฮามีแต่
เอฟซีนะ
บุญวาสนาของเฮามัน
ทุกคนทุกท่านนะโชคดีรวยๆกับ
เพิ่นให้เพิ่นบ่
แนวทางของพ่อแมวปู่ขาวนะคะฝนตกนะคะท่านผู้ชม
อ่าไปทำขวัญกับเพิ่นเพิ่นก็จัด
ถ้าจะเข้าไปที่บ้านนะไปที่ศาลปู่ขาวนะคะฝนตกแล้วก็แฉะ
เออได้จังได
ค่ะวันนี้ก็มาตามให้เอฟซี
ทำน้อย ไปแต่ก่อนเขาบ่เซาขายง่ายดอก
ที่บ้านของอาจารย์เลยนะคะ ก่อนถึงวัดนะบ้านของพ่อแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออ มีชีวิตอยู่ ยัง ขอเพิ่นให้พี่ให้น้อง